กรู Inspection นะคะ มาตรฐานสากลจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ มาตรวจสอบให้เรานะคะมากกว่า 344 จุดนะคะ เขานะคะส่ง inspector นะคะ ทีมงานมืออาชีพของบริษัทนะคะ บอกได้เลยว่าดูทุกจุด ดูทุกซอก ดูทุกมุมนะคะ ถ้ามีตำหนิหรือชนมานะคะ บอกได้เลยค่ะลูกค้าไม่ผ่านบริษัทการตรวจสอบของเขาแน่นอนค่ะ
อันนี้เป็น เครื่องมือตรวจจับ กล่องระบบไฟฟ้าของเครื่องยนต์นะฮะเป็น OBD2 นะครับ
อ๋อ ค่ะ
มีหน้าที่ของเขาก็คือจะอ่านกล่องอ่านเซ็นเซอร์ไฟฟ้าต่างๆ
ค่ะ
เพราะว่ากล่องเดี๋ยวสมัยนี้รถยนต์เนี่ย
ค่ะ
กล่องเขาจะมีเป็นกล่องเฉพาะอย่างนี้ฮะเป็นการสามารถตรวจสอบเลขตัวถังไปในตัวด้วย กล่องเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นของใครของมัน
เรามีนะคะเอกสารยืนยันให้นะคะ มีเอกสารยืนยันให้กับลูกค้านะคะ อันนี้เป็นบริษัท Cool Inspection นะคะ มาตรฐานการตรวจรถยนต์จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ บอกได้เลยโซที่บอยบ้านชัวร์ชัวร์ซะยิ่งกว่าชัวร์